ปวดท้องน้อยก่อนทีนี้เวลาเยี่ยวมันแสบเยี่ยวบ่อยวันหนึ่งสิบครั้งอ่ะเดี๋ยวเยี่ยวเดี๋ยวเยี่ยวแล้วอั้นไม่อยู่
กลางคืนล่ะ
กลางคืนประมาณห้าหกครั้ง ลุกเยี่ยวตลอดเลยเยี่ยวแล้วเหม็นแล้วเยี่ยวเวลาเยี่ยวแล้วแสบแบบในลำกล้องพอผมเห็นโฆษณาแล้วผมก็เลยลองซื้อมากล่องหนึ่ง
ตอนแรกเชื่อไหมว่ามันจะดีแบบนี้
ที่แรกผมไม่เชื่อ
ครับ
ผมก็เลยลองมาดู ลองไงก็ลองดูที่ว่ามันเป็นไงเลยลองมาซื้อกินดูพอกินได้สองวัน หายหายแสบ
หายแสบเลย
ใช่หายแสบหายปวดท้องน้อยฉี่พุ่งฉี่พุ่งดี
แล้วแล้ว อืม
เยี่ยวสีขาว ตอนนั้นสีขุ่นตอนยังไม่กินสีขุ่น เยี่ยวเหลือง แล้วเบ่งโอ้โหปวดจะออกโอ้โหปวดทรมานเยี่ยวออกทีละนิดละนิด เวลาเจ็บนี่อั้นไม่ได้ ต้องไปเยี่ยวอีกโอ้โหต้องลุกไปเยี่ยวนะถ้าไม่ลุกไปเยี่ยวก็มันจะแสบท้องน้อย ปวดท้องน้อยเลย ต้องไปเยี่ยว ซื้อกาแฟตัวนี้ ลองมากินดูวันสองวันอ่ะเออก็ชั่วเยี่ยวใสเยี่ยวพุ่ง ดีไม่แสบไม่ขัด ถ่ายออกไม่ต้องกินยาหมอเลยผมก็ยังมาโอ้โห ยาอะไรคือดีจัง
กินไปกล่องนึงเนี่ยลุงอ้วนรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับตอนนี้อาการอะไรบ้างที่เราเป็นและหายไป
เยี่ยวแสบ
อันนี้หายละ
ครับ
ครับ
แล้วเยี่ยวใส
เยี่ยวใส
ครับ
หลับดีไหมตอนคืน
หลับดีเออกินนี้หลับดีตอนนั้นโอ้โหทรมานหลับไม่ดีเลยพอกินอันนี้ไปหมดกล่องหนึ่งหลับดีอ่ะ
ครับ
เออปวดชาแข้งชาขานี่ก็หาย
อืม
ไม่ค่อยชาไม่ค่อยนี่
ครับ
พอจะกินนี่เราโอ้โล่งเลยอ่ะตอนนั้นไม่กินโอ้นอนไม่หลับเลย
ครับ
นอนไม่ได้ปวดตึงขาชาขาชามือเนี่ย โอ้ออกแสบออกร้อนโอ้ตอนพอจะกินนี้แล้วเออค่อยชั่วหลับดีโอ้ดีอ่ะกาแฟตัวนี้ดี
ครับ
เนี่ยถ้าหมดก็จะซื้อต่ออีกซื้อซื้อกินอีก
ครับ
กินให้มันหายอ่ะ
ครับ
มันจะปวดในท้องน้อยเนี่ย ปวดหัวหนาวแล้วก็ปวดลำไส้ หายใจก็เจ็บเจ็บขัดขัด เพราะมันมันเกี่ยวกับลูกหมากอ่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้เยี่ยวคืนละกี่รอบเนี่ย
โอ้ยหกเจ็ดรอบบางทีเป็นสิบนะ
อ๋อคือเป็นสิบเลย
ใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวลุกเยี่ยวลุกเยี่ยวจนเราเบื่อ อาหากูเมื่อไหร่จะตายจริงวะมันทรมานจริงๆอ่ะ คนเรากำลังนอนอ่ะแล้วลุกขึ้นมาเยี่ยวเนี่ยมันมันทรมานนะอั้นไม่ได้นะถ้าอั้นแล้วมันจะลดเลยอ่ะ ต้องรีบลุกไปอ่ะ แล้วแล้วเยี่ยวไม่พุ่งไงนะ เยี่ยวไม่พุ่งหรอก
พ่อพ่อเป็นมานานไหม
ก็เป็นมาตั้งแต่พศห้าห้าน่ะ
พ่อรักษายังไง
ก็ผมก็ไปกินยาโรงพยาบาลน่ะบางทีก็ไปให้คลินิกเขาซาวดู เขาก็บอกอ่ะ ลุงลูกหมากลุงโตตั้งห้าเซนกว่านะ ต้องไปถ้ามันถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปไปผ่าแล้วก็ขูด ผมก็ไม่กล้าไปไปผ่าผมกลัวแบบคนแก่ใช่ไหมอายุมากแล้วมันจะทนไม่ไหวอ่ะ ก็ไม่ผ่าพอดีไปเปิดดูในเฟซเจอเขาประกาศขาย กาแฟอย่างเงี้ย ผมก็เอ๊ะโดนหลอกหรือเปล่าวะ ก็บอกเอามาเลยสั่งมาเลยเอามาห้ากล่องอันห้าหกสิบมาก็มากินมากินกินวันแรกก็เอ้ยรู้สึกเบาเว้ยผมว่าเอ้ยน่ากลัวจริงวะพอวันสองดีกว่าเก่าพอวันสามวันสี่โอ้โหดีกว่าเก่าบานเลยตอนนี้เยี่ยวเยี่ยวพุ่งหมดเลยเยี่ยวก็ไม่เหลืองด้วยนะ
อ๋อ
ทีแรกผมเยี่ยวเหลืองนะ
ครับ
ผมคิดว่าผมไม่แย่แล้วละยังไงก็ ถ้า ถ้าไม่หายอาจจะเป็นมะเร็งอ่ะผมคิดดูนะว่ามันเยี่ยวมันเหลืองแล้วอ่ะผมก็ใจไม่ดี
อืมตอนนี้พ่อกินมากี่กล่องแล้วครับ
กล่องเดียว
เพิ่งกินกล่องเดียว
กล่องเดียว
พ่อคิดว่าดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
โอ้โหหกสิบมาแหละ
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบแน่นอน
แปลกใจไหมเรารักษามา ยี่สิบ ปีนี่มากินไอ้นี่กล่องเดียวนี่ดีขึ้น
แปลกใจสิผมมาแทบจะจะไป ไปขอบคุณบริษัทเลยอ่ะที่ทำให้ผมสบายใจขึ้นมาไม่งั้นผมเป็นทุกข์นะเราอายุมากแล้วเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันทรมาน มันเจ็บหมดหมดน่ะลำพุงลำไส้เนี่ยเอ็นข้างเอ็นเนี่ยหมดเลยอ่ะมันอั้นไปหมดทุกอย่างนะมันเยี่ยวไม่ออกออกกันนิดๆหน่อยๆกระปิบกระปอยลูกเยี่ยวก็นอนเยี่ยวแล้วก็นอนตื่นตื่นนอนนอนอย่างเงี้ย
โอ้ทรมานนะแบบ
มันทรมานเลย
อ่า
สี่ทุ่มมาเยี่ยวไปสี่ห้าครั้งแล้วแล้วก็จะสว่างอ่ะ
อ่า อืมโอ้อย่างนี้แปลว่า
บอกโอ้โห
ตื่นมาก็อ่อนล้าอ่อนเพลีย
แบบมันไงใจมันก็สั่นตอนนั้นน่ะ
อ่า
พอมันเป็นมากๆอ่ะ
อ่า
อะไรหน้ามันก็จะมืดแต่มันเป็นเกี่ยวกับต่อมลูกหมากมัน มันเจ็บทุกอย่างในข้างในร่างกายเราอ่ะ เจ็บปวดไปทุกอย่างเลยนะ ผมยังบอกโอ้โหได้บริษัทนี้ ได้มารู้จักสบายเลยกินไปจนกว่าจะหาย
แล้วตอนนี้หน้ามืดไหม
ไม่มืดเลยครับ
อ่า
ทีแรกมืดเนี่ยผมผม ตอนที่ผมยังไม่กินนะผมล้มเนี่ยล้มในห้องน้ำเนี่ยเย็บไปตรงเนี้ยเจ็ดเข็มมา เลือดท่วมห้องน้ำเลยมันหน้ามืด เดินเข้าไปอ่ะ พอดี ดีแล้วหัวไม่ฟาดพื้นอ่ะ แล้วก็โทรให้ลูกมารับไปเย็บที่ศรีราชา แล้วมาโอ้โหแล้วมันเพิ่งมาเจอยาเอ่อมาเจอกาแฟเนี่ยตอนนี้สบายแล้วมันดีกว่าเก่าเยอะหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่ของเรื่องแล้วนะ
โอ้
จะกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวสั่งให้เขาสั่งให้อันไหนดีเราก็ต้องกินอันนั้น เราลองด้วยตัวเองนะแล้วไม่ต้องไปโกหกใครเขาด้วยแต่เขาไม่เชื่อกับช่างเขาเลย
สุขภาพของแต่ละคน
ใช่ของใครของมัน
ครับ
ผมบอกจริงๆนะ ผมว่าจะโทรไปบริษัทแต่บอกผมขอบคุณนะที่เอากาแฟตัวนี้มาให้ผมกินนะผมหายจากต่อมลูกหมากโตแล้วเนี่ยผมผมนึกในใจนะ
วันนี้เราชิมมาหาก่อนเลย
ใช่ตอนนี้มาหาผมก่อนแล้ว
ครับ โอเคขอบคุณพ่อมากๆเลยครับผมครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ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  ครับ
มาเช็คกันด่วนๆนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่มีอาการเรื่องฉี่ผิดปกตินะคะ มาเช็คว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตกันอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอาการข้อแรกเลยรู้สึกฉี่บ่อยนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนฉี่หลายๆรอบอาจจะเป็น ห้า ครั้งถึง แปด ครั้งต่อคืน จนทำให้การพักผ่อนหรือการนอนหลับของเราเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ ข้อที่สอง ฉี่ขัดค่ะ เวลาไปฉี่เนี่ยนะคะ จะรู้สึกได้ว่าฉี่แล้วเนี่ยมันไม่พุ่งหรือว่าต้องใช้แรงเบ่งในการฉี่ คือฉี่ไม่ค่อยจะออก อันนี้ก็คือผิดปกติเช่นกันนะคะ ข้อที่สาม ฉี่กระปริบกระปรอย เวลาปวดฉี่พอไปฉี่แล้วนะคะ ก็ฉี่ได้นิดเดียว แล้วก็พอกลับมาที่เดิมนะคะ หรือกลับมานั่งกลับมานอน ก็มีอาการปวดฉี่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็ต้องกลับไปฉี่ใหม่ เป็นอย่างเงี้ยวนอยู่วันหนึ่งหลายๆรอบนะคะ ข้อต่อไปฉี่เล็ดค่ะ เวลาจะไอจะจามจะหัวเราะหรือจะ ทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่จะรู้สึกว่าฉี่เล็ดออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่เรียกว่ารุนแรงนิดนึง ก็คือเวลาฉี่ออกมาแล้วจะรู้สึกได้ว่าจะมีเลือดปนออกมากับน้ำฉี่ด้วย แล้วก็มีอาการปวดท้องน้อยหน่วงๆด้วยนะคะ ถ้าเรามีอาการอย่างนี้เกินสามข้อขึ้นไปบ่งบอกให้รู้นะคะว่าเรากำลังมีอาการที่เรียกว่าเสี่ยงในเรื่องของเป็นต่อมลูกหมากโต เพราะฉะนั้นเราจะ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ ต้องรีบดูแล ต้องรีบรักษานะคะ ถ้าเราปล่อยเอาไว้โรคอื่นก็จะตามมาด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยอดหลับอดนอนในตอนกลางคืน เช่น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องลุกขึ้นฉี่หลายๆรอบหลายๆครั้ง ทำให้การนอนของเราก็จะน้อย โรคที่จะตามมาก็คือข้อแรกเลย ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น จะมีไขมันมากขึ้นในเลือด แล้วก็น้ำตาลก็จะเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นเบาหวาน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโรคแทรกซ้อนจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคไตนะคะ เนื่องจากว่าเกี่ยวกับระบบฉี่เนี่ยนะคะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับไต เพราะไตเป็นตัวขับน้ำปัสสาวะหรือว่าน้ำฉี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฉี่ไม่ออกหรือว่าฉี่ไม่สมบูรณ์เนี่ย การทำงานของไตก็จะทำงานค่อนข้างหนักมาก เพราะฉะนั้นจะทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมได้ง่าย หรือถ้าเกิดร้ายแรงก็คือไตก็จะวายได้เลยนะคะ แล้วก็โรคที่อันตรายอีกโรคหนึ่ง ซึ่งทุกคนคงกลัวกันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมาก เพราะฉะนั้นอย่าให้โรคต่างๆเหล่านี้ต้องมาแทรกแซงในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นรีบดูแลนะคะ ดูแลได้ง่ายๆ ดูแลได้ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอาการฉี่ต่างๆเหล่านี้ สำหรับวันนี้นะคะ ขอแนะนำเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียม ผสมออกมาในรูปแบบของกาแฟนะคะ เป็นกาแฟดำชื่อว่า DOPPIO กาแฟดำนะคะ ซึ่งในนี้จะมีสารสกัดทั้งหมด สิบหก ชนิด ดูแลเรื่องของระบบปัสสาวะที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นฉี่บ่อยนะคะ หรือว่าฉี่บ่อยตอนกลางคืนหลายๆรอบ ฉี่ขัด ฉี่กระปิบกระปอย ฉี่เล็ด ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่สะดุดนะคะ หรือมีปัญหาของเรื่องต่อมลูกหมากโต ปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบ มีปัญหาเรื่องของเอ่อต่อมลูกหมากอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวดูแลได้ดีมากๆ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบสายตา เช่นตาพร่ามัวนะคะ หรือว่ามองอะไรไม่ค่อยชัดไม่ค่อยแจ่ม ก็สามารถที่จะดื่มกาแฟตัวนี้ได้ เพราะเนื่องจากในกาแฟตัวนี้จะมีสารสกัดที่ชื่อว่าลูทีนและก็ซีแซนทีน ที่เป็นตัวบำรุงของสายตารวมอยู่ด้วย อีกทั้งผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดเข่าปวดขานะคะ เข่าเสื่อมกระดูกกระดูกต่างๆไม่แข็งแรง สามารถทานได้ ปวดไหล่ปวดเอว ปวดตรงบริเวณท้ายทอย มึนหัวนะคะ รู้สึกแบบใจสั่นหน้ามืดอยู่ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ เพราะว่าจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับความการหมุนเวียนของระบบเลือดในร่างกายได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าเป็น สารสกัดที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยโทรเข้ามาได้ หรืออาจจะพิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกทั้งที่อยู่แจ้งเอาไว้ได้เลย ทางเรามีการจัดส่งให้ฟรีนะคะชำระเงินปลายทางได้ และนะคะหวังว่าทุกท่านที่ใช้แล้วก็จะเห็นผลตามที่เราแนะนำไปนะคะ และเราก็มั่นใจด้วยว่าทุกท่านที่ได้ทาน หรือว่าได้ดื่มตามที่ทางเราแนะนำจะเห็นผลอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้หายจากอาการที่เป็นอยู่ไวๆนะคะ